ปล่อย
จะคืนดิ
ปล่อยปล่อยนะ
นี่
ปล่อย
นี่แกเป็นบ้าอะไรฮะมาต่อยน้องชายแฟนฉันอะ
ไอ้นั่นเป็นน้องชายแฟนคุณเหรอ
ใช่ และฉันขอเตือนแกเป็นครั้งสุดท้ายนะ เลิกยุ่งกับเคลียร์เคลียร์อยู่ในการดูแลของฉัน ถ้าแกคิดว่าจะทำกับคนในครอบครัวฉันแล้วก็ ฉันเอาแกตายแน่
เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับคุณผมจะคุยกับเคลียร์ มึงพอเถอะไอ้ชานี่มึงไม่ต้องมายุ่ง
เฮ้ยถ้าไม่เลิกยุ่งกับเคลียร์แล้วก็ มึงเจอลูกปืนกูแน่
พอเถอะค่ะคุณสดม
ให้ผมได้คุยกับเคลียร์เถอะนะครับ ผมขอร้อง
ถ้ามึงอยากเจอเคลียร์ มึงไปจัดการชีวิตของตัวเอง และวันที่ชีวิตของมึงไม่มีลำพร วันนั้นกูจะให้มึงเจอเคลียร์